ก่อนดูสัญญาณจากครูปรีชาและครูชาคริตแล้วแม่ก็จะหยิบ
กระผมนายฟาอิจินเดวา ประธานนักเรียน
ศักดิ์ศรี รักศรัทธามหาเอ่ย เพิ่มเติมศักดิ์ ให้รู้รักวิชาการ ทั้งยังมีความกล้า ไม่กำกวม ต้องตามวิถี มีความสุขสนิทแน่นกับกัน เพื่อมหา ด้วยรักมั่น นิรันดร
ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ ที่เคารพ
นายพีรศิลป์ อินทรวิเชียร นายรัชตะ มะลี
ขลา หนึ่งคณะกรรมการสถานศึกษาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โรงเรียน
ขอสัญญาณออก ขอสัญญาณออก พลเอกเปรม ติณสูลานนท์ รักศักดิ์ศรี รักศักดิ์ศรี มีความสามัคคี มีความสามัคคี เป็นสมาชิกที่ดีของสังคม
รักษาชื่อเสียงของโรงเรียนของเรา ตลอดมา สิ่งที่เราจะ รักษาชื่อเสียงเกียรติยศของโรงเรียน มหาวชิราวุธของเรา เราพยายามพูดถึงเรื่องการทำความดี ก็เพื่อเห็นว่า ความดี จะเป็น ปัจจัยสำคัญ ในการที่ ประกอบอาชีพดำเนินชีวิต แล้วก็จะแผ่ความดีนี้ไปเป็นประโยชน์ต่อสังคม ต่อชาติบ้านเมืองของเรา ไปเป็น conductor นะครับ ของเลย ท่านชายคนนี้
เดี๋ยวเอาเก้าอี้นะ